วันนี้น้องมดก็จะพาพี่ๆนะคะ มาตัดแต่งพุ่มไม้รอบๆร้านขายของชำกันแต่ก่อนที่จะไปตัดนะคะน้องมดก็ดึงต้นฟักทองออกก่อนนะคะต้นนี้แก่แล้วค่ะออกลูกให้หมดเรียบร้อยแล้วและนี่ต้นไทรเกาหลีนะคะ
ค่ะ แล้ว
ไม่เป็นทรงแล้วค่ะเดี๋ยวน้องมดจะมาตัดแต่งให้เป็นทรงกันหน่อยนะคะน้องมดก็ใช้เครื่องตัดแต่งพุ่มไม้ไร้สายของโอซุกะเครื่องตัวนี้นะคะ
น้อง
แรงดีตัดเรียวใบมีดคมน้ำหนักเบาค่ะ จับถนัดมือแล้วก็ด้ามจับนะคะ หุ้มด้วยยางอย่างดีเลยและที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
เสียงเบามากไม่รบกวนเพื่อนบ้านเลยดีไซน์ใหม่สวยค่ะ
ค่ะ
ใช้งานมือเดียวก็ได้นะคะ ใบมีดก็คมมากเลยค่ะ สามารถตัดได้สองทิศทางเลยนะคะ เครื่องตัวนี้นะคะ ทนทานใช้งานได้นานค่ะ ด้วยเฟืองเกียร์คุณภาพสูง ตัดไม้ได้ถึง สามถึงสี่ นิ้วนะคะ แล้วก็พุ่มไม้ต่างๆนะคะ ตัดได้หมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นไทรเกาหลีต้นชาดาต้นพุทธต่างๆนะคะ
ค่ะ
ก็คือตัดแต่งได้หมดเลยค่ะน้องมาใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะ
ว้าวค่ะ
ตัดแต่งต้นไทรเกาหลีนะคะ สวยเป๊ะเลยค่ะเครื่องตัวนี้ใช้ง่ายมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
น้ำหนักเบานะคะ ผู้หญิงตัวเล็กๆแบบน้องมดนะคะ ก็สามารถตัดแต่งพุ่มไม้ได้แบบง่าย ๆ เลยเป็นการตัดแต่งพุ่มไม้ที่สนุกค่ะ
ค่ะ
ไม่รู้สึกเหนื่อยเลย และเครื่องตัวนี้นะคะน้องมดซื้อมานานมากๆ
เลย
แล้วก็ใช้งานหลายครั้งแล้วนะบ้านพี่ๆท่านไหนนะคะ
นะคะ
ที่มีรั้วเป็นต้นไม้ต้นชาดัดหรือว่าต้นไทรเกาหลีหรือว่าต้นพุ่มไม้ต่างๆนะคะ ก็เครื่องตัดแต่งพุ่มไม้ไร้สายของโอซุกะตัวนี้ไปนะคะ
ซื้อคือ
รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ทสถานที่ศึกษาโรงเรียนนะคะ
หรือ หรือ
เทศบาลต่างๆเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องทุ่นแรงนะคะ
มี
รับรองพี่ๆพนักงานนะคะทำงานกันสนุกเลย ตอนนี้น้องมดก็ทำการตัดแต่งต้นไทรเกาหลีเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ
สวยงามมากๆ นี่ดูได้จากเครื่องเลยนะคะน้องมดใช้งานมานานมากๆแล้วแบตของเขานะคะอึดทนมากๆ
นี่ แล้ว
ใบมีดก็คมสุดๆเลย น้ำหนักเบาค่ะ
ค่ะ
สามารถตัดด้วยมือข้างเดียวก็ได้ตัดง่ายมากเลยค่ะ
ตัด
แต่ว่าเหนื่อยตอนเก็บกวาดนี่ไม่เป็นไรค่ะน้องมดนักสู้อยู่แล้ว
แหละค่ะ
ตัดออกมาก็คือสวยมากๆเลยค่ะพี่ๆ